ในที่สุดก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชั้นแปดพันทิพย์งามวงวานมันพื้นที่เล็กๆนะฮะหกคูณหนึ่งจุดห้า ถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะ แต่พี่นิวก็ใส่ใจนะฮะ เรื่องการดีไซน์ก็พยายาม คัดเลือก พยายามคัดเสื้อ ที่สวยจริงๆ แล้ว เน้นสไตล์ก็แวะมาเดี๋ยวมีราคาแบบ น่ารักน่ารักนี่ก็คือวัน พฤหัสนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขายกันอยู่อีก สาม วันนะทุกคนก็คือศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะฮะอยู่ตรงนี้เลยนี่นะฮะพิกัดคือหาเสา บี สิบสอง แล้วก็เดินตามพี่นิวมานี่ฮะเดินมาตรงนี้เดินมาเดินมานี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ด้านหลังหรือเพื่อนๆมองหานะ stage เวทีอยู่ด้านหลัง ง่ายนิดเดียว ไงก็พบกันนะฮะที่ชั้นแปดพันทิพย์งามวงวานตลาดนัดติดแอร์